วันนี้เพจจะมาช่วยคุณลุงซานตาคลอสแพ็คของขวัญพี่ฝน
ฮะจัดกล่องของขวัญให้กับคุณลุงซานต้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าจัดกล่องของขวัญสำเร็จแล้ว เราอาจจะได้ของขวัญด้วยแล้วนะ
แต่แบบว่ายังไม่ถึงคริสต์มาสเลยอะ
ก็ยังไม่ถึงก็ต้องรีบทำตั้งแต่ช่วงนี้แหละ เพราะว่าเยอะหลายคน
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจะช่วยด้วย
เอาละก่อนอื่นก็หยิบกล่องมา แล้วก็ของขวัญตามที่เขาขอมาแบบนี้
ได้เลยได้เลย
จากนั้นเราก็นำมาวางไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ทำการห่อของขวัญ
ห่อของขวัญห่อแรกเป็นกล่องของขวัญสีเขียวแดง
ใช่แล้ว นี่เลย แล้วก็นำไปวางที่สายพานแบบนี้พี่ฝน
สายพานเราจะพากล่องของขวัญนี้ไปส่งที่ไหนอ่ะ
มาส่งตรงนู้นเลย
ตรงนู้นนะตรงไหนอ่ะ
เลื่อนของซานต้า
เรื่องของซานต้าแต่ว่าซานต้ายังไม่มา
เขายังไม่มา อันนี้เป็นเลื่อนสำรอง
นี่ไง ลงมาแล้วของขวัญ
พอของขวัญลงมากองตรงนี้ใช่เปล่า เราก็ต้องรีบไปทำของคนอื่นต่อ
เราจะต้องไปทำกล่องถัดไป
อืมๆ ก่อนอื่นจะต้องวิ่งไปรับรายการจากเพื่อนๆที่ขอมากับคุณลุงซานต้า
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเพจจะหาผู้ช่วยด้วย ก็คือ helper ตรงนี้พี่ฝน
มีเอลอย่างนั้นเหรอ
เป็นเอลฟ์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเพนกวินด้วยก็มีนะ
เป็นคุณเอลแล้วก็เป็นเพนกวินมาช่วยห่อของขวัญ
คุณลุงซานต้าบอกว่ารับไปเลยฟรีๆหนึ่งคน
นี่ไงมาแล้ว
คุณลุงซานต้าส่งใครมาเป็นเพื่อนเราเนี่ย
นี่ไงคุณแบล็กเอล
แบล็กเอลอย่างนั้นเหรอ
ใช่แบล็กเอลสุดเท่
โอ้โห แต่ครั้งต่อไปจะต้องใช้เงินจำนวนห้าร้อยเหรียญเลยนะ
เพื่อที่จะเปิดเอลมาเป็นผู้ช่วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ดูซิคุณแบล็กเอลมาจากไหนกันน่ะ เขามาจากตรงไหนอะพี่ฝน
เขาบินมาหรือเปล่าอ๋อนี่ไง
นี่ไง เขาลงมาช่วยเราแล้ว
ใช่เขามาจากท้องฟ้า
แล้วเขาก็หยิบกล่องของขวัญไปแล้ว
เขามาจากเลื่อนคุณลุงซานต้าเขามาส่งอ่ะ
แล้วก็เอาตุ๊กตาหมีน้อยไป แล้วก็ทำการห่อของขวัญ
ใช่
ดูนั่นสิ เขากำลังห่อของขวัญให้เราอยู่พี่ฝน
ห่อของขวัญเป็นกล่องสีว้าวสีม่วงสวยจัง
อ๋อ แล้วก็มีโบผูกเป็นสีส้มนะ
แล้วเขาจะไปไหนอ่ะ
เขาก็เอาไปวางไว้ที่สายพานไง
สายพานอ๋อเข้าใจแล้วเขาจะไปส่งที่เลื่อนซานต้า
ใช่ใช่ใช่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกจะต้องอัปเกรดส่วนอื่นด้วยนะ
อัปเกรดอะไร
อัปเกรดเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกประตูกำแพงอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้เลยได้เลย
เอาละพี่เอกจะช่วยคุณเอลเอง เพราะฉะนั้นจะได้เงินเร็วขึ้นด้วย
กล่องแบบนี้หน้าตาเหมือนช็อกโกแลตเหรอ
เอ่อ เพื่อนขอของขวัญมาทั้งหมดสองชิ้น เราจะต้องทำการห่อของขวัญให้ทั้งสองชิ้นเลยพี่ฝน
อันนี้คือรถไฟ
เพื่อนขอของขวัญมาเป็นรถไฟของเล่น
ได้เลยได้เลย
แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นตุ๊กตาหนู
ตุ๊กตานูบเหรอ
ใช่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  เอาละ ส่งขึ้นไปบนเลื่อน
ไปแล้วสายพานไปแล้ว
อีกอันนึงก็จะต้องไปเอากล่องเปล่ามาก่อนนะ
นั่นไง ลงไปที่รถเลื่อนแล้วพวกเรา
อืม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่รถเลื่อนถึงใส่ของเท่าไหร่ก็ไม่เต็มอ่ะ
เป็นรถเลื่อนที่แบบว่าจะต้องเก็บของได้เยอะไง
น่าจะเป็นแบบนั้นนะพี่ฝน เพราะฉะนั้น
ไม่งั้นเรายกไปเนี่ยไม่ไหวอย่างแน่นอน
เพกต้องไปช่วยคุณดาร์กเอลแล้วล่ะ เขายกอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ เอาละ หยิบกล่องมา แล้วก็เลือกของให้ตรงกัน แล้วก็แพ็คลงกล่อง
ต่อไปนี่เลยมีตุ๊กตามาด้วย
เอาละ ใส่เข้าไป เลือกกล่องสีอะไรดีนะ
สีเหลือง
เลือกแบบนี้ดีกว่า จะได้เหมือนคุณนูบ
สีฟ้าเหรอ
ใช่สีเดียวกันเลย
อ๋อได้เลย
ส่ง
ไปแล้ว
ตอนนี้มีตังค์เจ็ดสิบสองแล้วนะ
ตื่นเต้นชะมัดเลยพี่ฝนก็อยากได้ของขวัญจากซานต้าเหมือนกัน
เดี๋ยวจะต้องเก็บตังค์ให้ครบห้าร้อย แต่ก่อนอื่นนี่เลย เปิดกำแพงขึ้นมาก่อน
กำแพงนี่
สิบห้ากับแปดสิบเลยเนี่ยนะ
โอ้โหสวยจังเหมือนคริสต์มาสเลยสีเขียว
ทำไมแพงจังเลย
อืมดูท่าทางของที่อยู่ที่นี่น่าจะมีราคาแพงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่งมือในการส่งของขวัญแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ถ้าเราส่งของขวัญเร็ว เราก็จะได้เงินมาพัฒนาโรงงานแห่งนี้เยอะขึ้นนะ
ถูกต้อง
ยี่สิบห้าเหรียญงั้นเหรอ
ว้าวกำแพงมาแล้ว
แล้วก็สามสิบ แต่ตอนนี้ตังค์ยังไม่พอเลย
ตื่นเต้นจังเลย
ได้ตังค์มาแล้ว คุณดาร์กเอ็กเอาของขวัญไปส่งเพจก็ได้ตังค์ด้วยนะ
ใช่
อืม ถ้าอย่างนี้เรามีเพื่อนหลายๆคนก็จะเร็วขึ้นสินะ
ก็ก็น่าจะจริงอะนะ
ดูโรงงานซะก่อน
นี่เรามีกำแพงสีด้านแล้ว
อืม เพจอยากเพิ่ม เพิ่มจำนวนผู้ช่วยนะพี่ฝน คนละห้าร้อยอย่างนั้นเหรอ
เพิ่มจำนวนคุณเอลอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะมารับงานตรงนี้ก่อน แล้วก็รีบห่อใส่กล่อง จะได้ตังค์มาเยอะๆไงล่ะ
นี่ไงกล่องของขวัญกล่องถัดไป
เอาละ นำตุ๊กตาใส่ลงไปในกล่อง แล้วก็เลือกสีให้เรียบร้อย
สีอะไรดี
เปลี่ยนเป็นสีส้มดูดีกว่า
ได้เลยได้เลย
อืม สีส้มกับสีอะไรดีนะ
บอผูกก็จะต้องเป็นสีที่ตัดกัน
นี่ไง ตัดกันพอยัง
พอแล้วสวยงาม
เอาละ ส่งขึ้นไปเลย
ว้าวของขวัญกล่องต่อไปไปแล้ว
ในที่สุดก็เก็บตังค์ได้ห้าร้อยแล้ว
เราก็จะทำการเพิ่มผู้ช่วย
ไม่รู้ว่าจะหมุนได้คุณลุงซานตาคลอสมาช่วยหรือเปล่านะ
ต้องลองเปิดดู
เอาละ ไปลองหมุนดูดีกว่า
เปิดเลย
กระลุกกุ๊กกิ๊ก
กาลูกุ๊กกิ๊กเปิดมา
ใครกันนะ
นี่ไวท์เพนกวิน
พี่เอกไม่เคยเห็นเพนกวินสีขาวมาก่อนเลยนะ
เพนกวินน่ารักจัง
แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะเดินเร็วกว่าคุณเอลด้วยนะพี่ฝน
ใช่เพราะว่าคุณเพนกวินเขาก็จะสามารถเก็บของขวัญแล้วก็แพ็คของขวัญได้เร็วกว่าอย่างนั้นเหรอ
นั่นเขาวิ่งแล้วล่ะมั้งไม่ได้เรียกเดินแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
เอาละเขาจะไปหยิบอะไรนะ
มีของขวัญอย่างอื่นมีลูกบอลมาด้วย
เอาละ ตอนนี้ต้องรอเขาแพ็คของแล้วก็ไปวาง
โอ้บอลน่ารักจัง
อืม จะว่าไปแล้วมีสองคนพี่เอกได้ตังค์เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยจริงๆนะ
มีของขวัญแบบใหม่มามีลูกบอลมีรถด้วย
ถ้าอย่างนั้นจะต้องเพิ่มมาหลายๆคน
เพิ่มของขวัญด้วย
เพิ่มทั้งของขวัญ แล้วก็เพิ่มทั้งผู้ช่วย
ได้เลย
คุณดาร์กเอลเขาจะเดินช้านิดนึงนะดูดิ
นี่ไง มาแล้ว
ได้มาอีกพันหนึ่งแล้ว หมุนกระลุกกุ๊กกิ๊ก
ได้อะไรมา
อยากรู้เหมือนกันนะนะ จะได้ใครมาเป็นเพื่อนนะคราวนี้
เปิดมาเลย นี่
ฮะ
พิงเพนกวิน
เพนกวินสีชมพูเนี่ยนะไม่เคยเจอมาก่อนเลย
น่ารักจังเลย
เขาจะเป็นยังไงมั่งเนี่ย แต่ก่อนจะไปอย่างอื่นนะพี่ฝน เหมือนกับว่าพี่เอกจะรับกล่องของขวัญของพี่ฝนมาเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
กล่องของขวัญของพี่ฝนไง
พี่ฝนมีกล่องของขวัญด้วยเหรอ
ใช่แล้วเนี่ย พี่เอกรับมาเห็นเปล่าเป็นรูปรถสีเขียว
อ๋อ ดีจังเลย ดีจังเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณ
เอาแล้วนะ ได้กล่องของขวัญละ ยังไงพี่เอกก็ต้องส่งให้คุณลุงซานต้าก่อนอยู่ดีอะ
ว้าว ในที่สุดพี่ฝนก็ได้ของขวัญแล้วชัยโย
นี่คือโต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ฝน
หรือว่านี่จะเป็นโต๊ะเพิ่มเติมที่ใช้สำหรับห่อของขวัญหรือเปล่า
ลองเปิดดูก่อนนะ
ว้าว โต๊ะสีทอง
ใช่จริงๆด้วยเป็นโต๊ะสำหรับห่อของขวัญน่ะ
มีโต๊ะมาเพิ่ม
แบบนี้ก็ไม่ต้องแย่งโต๊ะกันแล้วตอนทำงานน่ะนะ
งั้นตอนนี้ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าไงอ่ะ
เราจะต้องห่อของขวัญให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลย
นี่นี่นี่เพื่อนของพี่เอกเนี่ยต้องการของขวัญสองแบบเลยก็คือรถไฟแล้วก็ตุ๊กตาหิมะนะ
ว้าว มีของขวัญมาเพิ่มดีจัง
เอาละเริ่มจากรถไฟก่อนเอาไปส่ง แล้วก็ต่อไปจะเป็นตุ๊กตาหิมะ
ดีเลยคุณสโนว์แมน
เอาละนะ รู้สึกว่าตอนนี้จะเดินชนกับเพื่อนๆแล้วนะพี่ฝน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะต้องช่วยกันไงสามัคคี
ใช่พื้นที่ค่อนข้างแคบแต่ไม่เป็นไร นี่ไง เราก็มาห่อโต๊ะนี้ได้ไม่ไม่บังกัน
นี่ สโนว์แมน อย่างเท่เลยอย่างสวย
เอาละตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เงินเยอะขึ้นด้วยจากการส่งของขวัญได้อย่างรวดเร็วอะนะ
ดีแล้วล่ะ
ตรงนี้ราคาค่อนข้างแพงแฮะ แต่ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน
ว้าว นี่เหมือน นี่เหมือนลูกกวาดเลย
อืม
แคนดี้เคนอะ
สรุปแล้วตรงนี้ก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกับแคนดี้เคนแล้วก็ต้นสนมารวมกันนะโรงงานเราเนี่ย
ต้นคริสต์มาสเหรอ
ใช่ต้นสนคริสต์มาสอ่ะ
ดีจังเลยพี่ฝนอยากให้ถึงคริสต์มาสเร็วๆ
เดือนธันวานู่นเลยนะ
โอ้เดี๋ยวก็แป๊บเดียวแล้วล่ะแต่ก่อนอื่นนะนะต้องมีฮาโลวีนก่อนนี่นะ
อ่ะ ใช่ต้องมีฮาโลวีนก่อน แต่ว่าตอนนี้
<laughs>
พี่เอกต้องมาช่วยคุณลุงซานต้าแพ็คกล่องของขวัญก่อนนะสิ
อ่าได้เลยได้เลย
เอาละเปิดขึ้นมาแล้วก็ไปแพ็คของขวัญก่อน เหมือนกับว่าเพื่อนจะได้ของขวัญสองชิ้นมั่งสามชิ้นมั่งเยอะไปหมดเลยพี่ฝน
โอ้ดีจังนะ
เอาละรีบไปวางดีกว่า สามร้อยกว่าแล้ว พี่เอกต้องการอีก หนึ่งพัน
ของขวัญกล่องต่อไป
จะได้ไปเปิดเพื่อนมาเพิ่มมานะพี่ฝน
นี่ไงมาแล้ว
ถ้าเรามีเพื่อนสักเก้าคนแล้วก็เราจะทำงานเร็วขึ้นขนาดไหนกันนะ
คุณเพนกวินนี่เขาเดินอย่างเร็ว คุณเพนกวินสีชมพูก็น่ารัก
อืม เพนกวินเดินเร็วทั้งสองคนเลยอ่ะ
ใช่
อืม คุณดาร์กเอลเดินช้าแต่ไม่เป็นไรเราช่วยกันได้
ใช่ คุณดาวเอลเขาก็จะแพ็คของขวัญได้สวยมาก
ตอนนี้เพียงมีหกร้อยสามสิบลองเปิดหน้าต่างดูก่อน
หน้าต่างสีทอง
โอ้โห
หน้าต่างโค้งด้วยชอบจัง
สวยมากเลยพี่ฝน
ใช่ สวยมากเลย
ตอนนี้มี สามพันแล้ว
มีสามพันแล้วเหรอ
พี่เอกจะเปิดนี่เลยสำคัญมาก
คืออะไร
หลังคา
มีหลังคาแล้วตื่นเต้นจัง
เปิดหลังคาปุ๊บตังหมดปั๊บเลย
ไม่เป็นไร
แต่ว่ามีหลังคาแล้วแค่นี้ก็ไม่หนาวแล้วนะ
อู้สวยจังเลย พี่ฝนอยากมีบ้านคริสต์มาสแบบนี้จังอ่ะ
บ้านคริสต์มาสแบบนี้ต้องไปอยู่เมืองนอกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่นู่นเขาหนาวที่นี่เขาร้อนนะดิ
เอาจริงเหรอแต่เราก็ทำบ้านคริสต์มาสแบบนี้เหมือนกันได้นี่นา
ใช่แล้ว แล้วมัน มันจะไม่ร้อนเหรอ
มันก็ไม่ร้อนหรอก
จริงหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงหน้าต่างตรงนี้ก่อน
อู้หน้าต่างนี่ก็สวยจังเลย
เขามีห้องเพิ่มตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะจะบอกให้
ใช่
อันนี้อะไรอะเตียงนอนอย่างนั้นเหรอ
หวอสวยจังสวยจัง อยากมีเตียงแบบนี้ที่บ้านจัง
รู้แล้วเป็นเตียงนอนของใคร
เตียงนอนของใคร
เตียงนอนของคุณดาร์กเอลแล้วก็คุณเพนกวินข้างนอกไง
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วเขาก็จะต้องพักผ่อนด้วยนะ
อืม โอเค โอเค งั้นเปิดไปเท่าที่เรามีตังค์แล้วกันนะ
มีงานตังหมดยังอ่ะ
ตังค์หมดแล้ว
ตังหมดแล้วยังมีตรงอื่นที่เราสามารถเปิดได้อีกหรือเปล่า
หลังคา สองพันห้าร้อย เลยพี่ฝน
โอ้โหตังไม่พอ
แพงมากเลยนะเนี่ย เอาละไม่เป็นไร ทำงานกันต่อไป ตอนนี้เพื่อนๆเราก็มาช่วยกันหลายคนแล้วต้องห้าคนแน่
แบบนี้ส่งของขวัญทันอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บุยบุย